สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่เกมเศรษฐีสองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้จะเป็นเกมที่เขาเบิ้ลเราก็เบิ้ล แต่ว่ามันมีจุดน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ เขาถือยุนอาโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้เลยครับ เกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาครับ X เปิดสาม แต้มเท่ากับเมื่อวานเหมือนเดิมนะฮะ สามพันสามร้อยหกสิบ สามพันสามร้อยแปดสิบ อยู่ประมาณนี้แหละ ไม่ขึ้นไม่ลง ชนะเท่าแพ้ ชนะเท่ากับแพ้ตลอดฮะ สองสามวันที่ผ่านมา ซึ่งชนะก็ เกมที่ทุกคนได้ดูนะ ก็ feel แบบ combo ใช่ไหม เฟดจบให้ ส่วนเกมแพ้เนี่ย ถ้าคน ถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวผมหาเกมแพ้ที่มีคอนเทนต์มาลงเรื่อยๆนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็แพ้อยู่แค่เหมือนเมื่อวานนะครับ ก็คือเบิ้ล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 กับสายเติมนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเกมมันก็ไม่ได้สนุกไง หมายถึงว่าถ้ามันไม่มีคอนเทนต์มันก็ไม่ได้สนุก มันก็จะเหมือนดูคนตัวน้อยๆโดนสายเติมทุกทรมาน โอ้โห สิบสองมาเลย ผมเคยเจอบ่อยเหมือนกันนะสายเติมที่แบบไม่ยอมจบเกมอะไรเงี้ย ผมก็ขี้เกียจเอามาลงให้ทุกคนดูครับ เหมือนแบบเขาใช้การ์ดเขาก็ชนะแล้วเขาก็ไม่ยอมใช้สักทีอะไรเงี้ย อ่า
Your turn.
อย่างนี้ผมกด สิบเอ็ด แหละ
Eleven.
ไม่อยากเสียตังค์ให้เขานะ
Select a block.
ไปครับ ลายสองก่อนเลย เลือกตรงนี้เพราะว่าเราเราทอย เจ็ดแปดเก้า นะ เผื่อได้เจ็ดครับ
Nine.
อืม แต่เขาทอยเลี่ยงไปเก้าแฮะ
Your turn.
หรือเขาอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้นะ ผมคิดว่าเขาจะมายืนข้างๆเราครับ เดี๋ยวเราจะเข้าร้านค้าไปขโมยนะ
Seven.
อ่า ได้เจ็ดจริงด้วย
Select an item to purchase.
แต่ถ้าอย่างนี้ขโมยคุ้มไหม ผมว่าขโมยก็ยังคุ้มอยู่ดีนะ
Fortune card. Select a target city.
ลายสองหรือลายหนึ่ง เล่นลายหนึ่งแล้วกันครับ ที่ผมมองว่าไอ้ขโมยยังคุ้มเนี่ย เพราะว่าเขามีนางฟ้านะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้ขโมยแล้วครับ มันจะกลายเป็นว่าเขาจะมาขโมยเราแทนนะ
Seven.
ถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้ อ่า
Your turn.
ทอยสี่ไปครับ นะเราได้
Double.
double แล้วนะ นะครับ เบิ้ลหนึ่ง ครั้ง
Select a block.
อ่า ได้เปรียบแล้วครับอย่างนี้
Your turn.
ทอยสามไปครับ
Three.
เผื่อได้เบิ้ลสอง ไม่เบิ้ลสองแฮะ มีเบิ้ลสิบสองขึ้นมือ อ่า ตอนนี้เราดวงดีครับ เขาจำมาก่อนเลยนะ ถ้าจำที่ดีคือจำมาตัดเมืองเรานะ
Jump! Seven.
อ่าจำไปนู่นแฮะ
Your turn.
อาจจะคิดไปคิดมาแล้วกลัวเงินหมดมั้งครับ เดี๋ยวผมใช้เบียร์ทิเซ่เปิดหาเบิ้ลสองก็เลยนะ
Select a card to acquire.
ไม่มี โอเค เกมไม่อยากให้ชนะครับ <laughs> อ่ะไปงั้นเบิ้ ลแปดไปก่อน
Your turn. Double. Eight.
แล้วก็ อืม
Your turn.
เบิ้ลสิบสองมันใช้กับพวกมุมเมืองไม่ได้เลยเนาะ งั้นผมทอยห้าแล้วกันไหม ทอยห้าไปก่อนครับ
Five.
คือใช้วัดสันแล้วเบิ้ลสิบสองเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้จุดที่ดีเท่าไหร่นะ ก็ยังไม่เบิ้ลแล้วกันครับ
Fortune card!
อันนี้เราเบิ้ลนำเขามาหนึ่งครั้งนะ
Double!
โอเค
Four.
เบิ้ลเท่ากันแล้วครับ เบิ้ลสี่เหมือนกันด้วย สุดยอดมาก แปลว่าเขาก็อาจจะมีเบิ้ลสิบสองขึ้นมือใช่ไหม
Landmark constructed!
ไม่ใช่ยุนอาเหรอฮะ
Double!
อืม มีเบิ้ลสิบสอง
Twelve.
แต่ว่าผมเดาว่าอาจจะเป็นสิบถึงสิบสองนะ เพราะว่าสิบถึงสิบสองเนี่ย เอ่อ แพทเนี้ยเบิ้ลบ่อยมากครับ สิบถึงสิบสองกับสองถึงสี่เนี่ย เบิ้ลสองเบิ้ลสิบสองบ่อยมาก เดี๋ยวไว้ผมจะเอาคลิปหนึ่งมาให้ทุกคนดู เป็นคลิปของเมื่อวานนะ เดี๋ยวไว้ลงวันต่อไปแล้วกันวันพรุ่งนี้นะ ความโกงของสิบถึงสิบสองครับ อ่า เดี๋ยวรอดูกันได้นะ
Select a card to acquire.
Fortune card!
สร้างลายหนึ่ง แล้วเขาจะไปตรงนั้นใช่ไหม อ่านว่าอะไรอ่ะ กรีซ
Three.
อ้าว ไม่ไปฮะ ผมคิดว่าเขาจะไปกรีซนะ
Your turn.
ว่าเขาจะได้หนึ่งสี่ไปเลย ถ้าอย่างนี้เรากดเฟดก่อนครับ
Select a block.
โหเฟดมาตรงนี้นะ แล้วผมทอยสิบสอง
Select a card to acquire.
อ่า ตัดไฟแล้วกันครับ ให้เขาเสียการนางฟ้าด้วย
Fortune card.
เพราะว่าเรา ไม่ยังไม่
Select an area to black out.
ต้องการไป ร้านค้าตอนนี้เนาะ
Using a defense card.
เราต้องการ เบิ้ลสิบสองตรงนี้ก่อนครับ
Your turn.
อ่า
Double. Twelve. Select a block.
อืม แต่เราไม่มีตังค์ขึ้นรถไฟอะสิ
No way.
ถ้าปกติเนี่ย ถ้าเรามีตังค์ขึ้นรถไฟใช่ไหม ผมก็ชนะได้เลย อันนี้ไม่มีครับ
Your turn.
กดเบทิเซ่มาก่อนไหม เบทิเซ่
Select a card to acquire.
โอ้ได้สิบสอง อืม เอาสิบมาแล้วกันครับ เผื่อได้เบิ้ลนะ
Your turn.
เพราะถ้าผมเบิ้ล
Ten.
อ่า ไม่เบิ้ลละ คือผมคิดว่าถ้าผม เบิ้ลเนี่ย
Select a block.
แล้วผมกดเจ็ดต่อได้นะ จะชนะเลยครับ อืม มาเยอรมันแล้วกัน ว่าแต่ผมลืมดูว่าเขามียุนอาฮะ ยุนอาตกเมืองเราปะ ยุนอาตกเมืองเรานี่ใช่ไหม เมื่อกี้เราเบิ้ลสิบสองตกเมืองตัวเอง อืม ไม่ใช้ยุนอาด้วย
Fortune card!
ใช้โลนานี่คือเขาจะไปไหนอ่ะ อาจจะทอยสามปะ ผมว่า
Double!
อืม
Twelve.
<laughs> ทำไมมีสิบสองอีกแล้วล่ะ แล้วอันนี้น่าจะเป็นสิบสองที่เขามั่นใจว่าจะได้สิบสองด้วยนะ ไม่ใช่สิบถึงสิบสองเหมือนอันก่อนที่ผมเดานะ เพราะว่าถ้าเป็นสิบถึงสิบสองเนี่ย เขาไม่น่ากดนางฟ้าครับ
Bought out.
เขาน่าจะกดยุนอาเอาชัวร์มากกว่า ยังไม่ได้ใช้เลยนะยุนอาเขาเนี่ย แล้วสร้างแลนด์มาร์คไปเลยด้วย ไม่ให้เราตัดเหรอ แต่ผมว่ากดยุนอามาก็ยังคุ้มกว่าอยู่ดีนะ คนนี้เขาไม่สนใจเรื่องเบิ้ลเลยแฮะ
Landmark constructed!
อาจจะจำเอา เราก็เลยสร้างแลนด์มาร์คไม่ให้เราตัดครับ
Jump! Three.
นำไปตัดลาย สี่แล้วเนาะ
Using a defense card.
ใช้การนางฟ้าด้วย
Your city's been bought out. Your turn.
อ่า ถ้าอย่างนี้ผมวัดสัน
Select a block. Select an item to purchase.
อ่า สร้างเมืองนะ แล้วก็เดี๋ยวทอยสองถึงสี่ครับ
Fortune card. Select an area.
ดีไหม ถ้าสองถึงสี่ สร้างสามแล้วกัน เฮ้ย จริงๆผมควรสร้างตุรกีปะ เพราะถ้าเรา
Your turn.
ถ้าเราได้เบิ้ลสองเนี่ย
Four.
อ๋อ เราได้สี่อยู่ดี โอเค
Select a block.
เมื่อกี้จะบอกว่าถ้าเราได้เบิ้ลสองเนี่ย อย่างน้อยเรายังไปต่อได้นะ แบบถ้าเรายังไม่ชนะ เรายัง เรายังเดินต่อได้ แต่ถ้าเราได้สามเมื่อกี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราได้สร้างแลนด์มาร์คในจุดที่เราเพิ่งสร้างไป แล้วก็ยังไม่ชนะครับ อ่า ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะ ก็เป็นเกมเรียบง่ายที่ต่างฝ่ายต่างพยายามจะเล่นสีกันให้ได้นะ แล้วก็ตัดกันเล็กน้อยครับ แต่จุดที่มันเป็นคอนเทนต์สำหรับผมเนี่ยก็คืออีกฝ่ายเขาไม่ยอมใช้ยุนอาเลยครับ คือถือไว้ในมือเนี่ย ไม่ใช่ถือไว้ด้วยสิ เพราะไม่ได้ใช้เลย ไม่ถือเบิ้ลสิบสองไว้เลย แต่เขาก็เบิ้ลสิบสองไปถึงสองรอบเลยนะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้แล้วมั้งครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะ จะเป็นกำลังใจให้กันได้เยอะมากเลยครับ เป็นช่องน้องใหม่อะเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ